น่ากลัวจังรอก่อน ลองน่ากลัวจัง เอแคร์เตะแขนไว้เอแคร์หัวเราะแม่แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงจะได้ไม่หนาว ลงแป๊บนึงนะพักก่อน ลงห้ามเอาขาลงนะคะ เนาะ แขนน้ำหนักอยู่ที่ต้นแขนมันจะคุณแม่ถ้าคุณแม่ลงแล้วขาต้องลอยขึ้นเลยถ้าคุณแม่อย่างนี้แล้วโฟมจะกดขาใช่ใช่เตะถูกต้องดันขาขึ้นมาถูกต้องขาเตะไปค่ะ แล้วขาให้เท่าๆกัน เอาซ้ายขึ้นมาอีกนิด จะหัว ข้างน้ำมันหัวเพราะฉะนั้นเวลาลงลงพร้อมกันเลย ขาซ้ายพยายามเอาขาขึ้นมาค่ะใช่ อย่าหักข้อมือจับสบายสบาย จับสบายสบาย ห้ามกดมือขาเตะ เตะไป เตะไปเตะไป ค่ะ ก้มก้ม ใช่ หัวโกงเชิดค่ะคุณอย่ากดน้ำหนักลงที่มือจับเบาๆหัวโกงต้องลงไปกับน้ำงอเข่าลงอีก หนึ่งสองสามอุ๊บหน้าลงมือลงขาลอยถูกต้องอุ๊บก้ม ขาเตะเร็วไป มันลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจะต้องมีระยะในการที่ว่ายอยู่ที่ผิวน้ำก่อน1 2 3 4แล้วค่อยกดมือเงยหน้า อันนี้คุณจะว่ายแล้วสบายกว่าการที่คุณเงยหน้าตลอดเวลาหรือการที่คุณเงยขึ้นเงยลงเงยขึ้นเงยลงเนี่ยถ้าคุณเตะขาน้อยตัวคุณก็จะจมลงเรื่อยๆเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณเวลาฮุบเสร็จ คุณจะต้องเป่าลมช้าๆเปลี่ยนเป็นกรรเชียงก่อนก็ได้คุณเหนื่อยไงคุณวอร์มเยอะอย่างเดียวล่ะ ลงมือหมุนค่ะ ใช่ หน้าก้มไว้กดฮุบก้ม สนุกไหมคะตอนนี้คุณมองแค่ระดับ เพราะฉะนั้นไหนจะมือคุณที่หมุนอยู่เหนือน้ำคอยที่จะวักน้ำเข้าหน้าคุณ คุณเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นมือการหมุนคุณต้องหมุนอยู่ใต้น้ำอย่าง เห็นไหมคะน้ำจะไม่เข้าหน้าคุณแต่ถ้าคุณหมุนแบบนี้ตอนคุณเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นการวักน้ำเข้าหน้าตัวเอง เข้าใจปะ แต่ถ้าคุณจะไม่ต้องตามองท้องฟ้าก็ได้แต่ในการหมุนมือคุณ จะต้องอยู่ใต้น้ำ แล้วกดมือลงใต้ถ้าคุณไม่กดมือคุณก็หมุนไป ตาคุณต้องเงย หมุนไปเอาไหมค่ะลูกขาของคุณหายไปค่ะเอาไหม เอาไหมใจเย็นๆเอามา ลองค่ะแป๊บนึงนะคะเด็กๆลองค่ะอุ๊บอุ๊บมือหมุนเลยใช่หมุนอยู่ในน้ำใช่อุ๊บก้มหมุนไว้ ตามองพื้นอุ๊บก้มตามองพื้นไว้ช้าช้าเป่าลมช้าช้าอุ๊บก้มตามองพื้น แรกตามองพื้นอุ๊บขาเตะค่ะตามองพื้นหมุนนิ้วโป้งไปหาขาพลิกตะแคงพลิกอุ๊บก้มตามองพื้นไว้ พลิก หมุนพลิกตะแคงพลิก อกก้ม ตามองพื้นค่ะขาเตะ หมุนพลิกตะแคงอย่าเกร็งค่ะหมุนสบายสบายเวลาที่คุณยกมือคุณยกสบายสบายหมุนไปสบายสบายหมุนไปสบายสบายแล้วนิ้วต้องกลับมาทิ่มลงอยู่ในน้ำแล้วคุณยิ้มข้างคุณดันใต้น้ำแล้วคุณเกร็งด้วยเพราะแขนคุณแข็งมากคุณหมุนสบายสบายกลับมาสบายสบาย กลับมาสบายสบาย นะคะโค้งชนโค้งเวลาคุณไปนิ้วโป้งอยู่ข้างขายกขึ้นหมุนกลับ ทิ่มหานิ้วโป้งใหม่ ขึ้นไปทิ่มกลับมาหานิ้วโป้งอันนี้ก็คือการยืดออกไป นะ อกก้มใช่ใช่สบายสบายตามองพื้นไว้หมุน อกก้มดีแล้วที่รัก โอเคป่ะคุณอย่าเตะขาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะเตะให้ถี่แล้วไวตอนนี้คุณเตะขาเป็นตึ๊บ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 ไม่ใช่แบบนี้นึกออกไหมเตะขาให้ถี่แล้วไวแล้วกันนะเพราะตอนนี้ดับมาตีมือแบบนี้ ตีปุ๊บข้างนี้ถึงยืดออกเห็นไหมไป ไปนะคะคุณต้องยืดออกทีนี้จังหวะของคุณเนี่ยพอถึงเวลาถ้าไม่มีมือคุณแหลกเนี่ยคุณจะโหยสาวใหญ่เลย คุณจะสาวอย่างเมามากเมามันมากนี่ตัวคุณจะไม่ลอยอยู่ที่ผิวน้ำเข้าใจยัง ใจยัง ใช่เตะขาไปมืออยู่ข้างขาเข่าอย่างงอ มือโบกอยู่ข้างขาเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิมมือโบกอยู่ข้างขานิ้วโป้งเฉี่ยวที่ขาไว้ตามองขึ้นไปข้างบนอย่างแหงนจนกระทั่งตาตัวเองจมน้ำเตะเตะ อันนี้อันนี้ มาค่ะอกก้มก้ม หมุน พลิกอกก้ม หมุน ใช่พลิกอกก้มใช่ถูกต้องหมุน ใช่พลิกอกก้มถูกต้องค่ะโอเคตัวคุณเบาแล้ว ลองหมุนเองนะคะ ลองหมุนเองฟรีสไตล์เองนะคะสำคัญที่ขาหน้าลงมือลงขาลอยพยายามพุ่งเลี้ยงเป็นปลาเข็มก่อน1 2 3แล้วค่อยหมุนแขนเนาะเพื่อให้ตัวคุณอยู่ที่ผิวน้ำมากที่สุดเยี่ยมค่ะแขนล็อกหลับหูเลยลงอุ๊บ ลง ก้ม1 2 3หมุน พลิกอุ๊บก้มดี1 2 3หมุน พลิกอุ๊บก้มดี1 2 3หมุน พลิกอุ๊บก้มดีไป แขนมันจะต้องอยู่อย่างนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันไม่ลงไปก็คือหัว เข้าใจป่ะเวลาคุณว่ายหัวคุณไม่ลงไปมือคุณต้องอยู่ที่ผิวน้ำอยู่แล้วถูกไหมถูกไหมคือหัวค่ะ แล้วเวลานี้ให้หูตกลงข้างแขนนะ ตามองไม่เห็นท้องฟ้าปากคุณก็จะพ้นน้ำขึ้นมาอีกหน่อย แขนขึ้นก่อนเลย ลง ยืดปุ๊บก้มมือยืดมาไกลๆ10 นิ้วอยู่ในน้ำค่ะ ยืดปุ๊บก้ม ยืดออกมาไกลๆใช่ยืดปุ๊บก้มใช่ เนี่ยมืออย่าเด้งขึ้นมาดิมือให้อยู่ในน้ำตลอดถ้าคุณเด้งขึ้นมาหมายความว่าคุณมีการเกร็งของแขน แล้วมันก็จะต้านน้ำมันจะไม่ไหลไปตามน้ำ10 นิ้วให้อยู่ในน้ำตลอดเอาว่า10 นิ้วให้อยู่ในน้ำ
ไม่น่ามันรู้สึกว่า มันไม่ค่อยไหว
ถ้ามือคุณมันง่ามอยู่ขาคุณเตะแต่มือคุณค้างเอาไว้อย่างเงี้ยนึกออกไหม10 นิ้วลงค่ะ10 นิ้วลง คุณเข้ามาข้างในค่ะ10 นิ้วอยู่ในน้ำปุ๊บก้ม ใช่ ยกแขนสูงๆพลิกปุ๊บก้ม3 4ใช่หัวก้มลงไปปุ๊บก้มกระดาวคว่ำก้มลงไป ปุ๊บ ใช่ก้ม